ถ้าพูดถึงเรื่องของความนิยมกีฬาในบ้านเราเนี่ยถือว่าจุดชนวนติดมาระยะใหญ่ ๆ แล้วนะคะ และกระแสความนิยมกีฬาเหล่านี้นี่เอง ก็เลยเป็นโอกาสให้กับบรรดานักธุรกิจน้อยใหญ่ในหลากหลายแง่มุมด้วยกันนะคะทำให้พวกเขารู้สึกตื่นตัวนะคะแล้วก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Sport Marketing ถ้าพูดถึง Sport Marketing นะคะนิยามง่ายที่สุดก็คือการทำตลาดผ่านธุรกิจที่มีความเกี่ยวข้องกับกีฬาค่ะ หรือถ้าธุรกิจหรือว่าสินค้านั้นไม่เกี่ยวข้องกับกีฬาเลย ก็จะใช้ภาพลักษณ์ของกีฬาเหล่านั้น สร้างความเข้มแข็งให้กับสินค้าบริการ หรือว่าองค์กรของตนเองนั่นเองนะคะ เพราะถ้าพูดถึงกีฬาแล้วมีจุดเด่นหลายด้านทีเดียว ทั้งเรื่องของความมุ่งมั่น ความท้าทาย ชัยชนะ หรือแม้แต่เรื่องของความสามัคคีค่ะ ล่าสุดนะคะทีมงาน Smart Biz เศรษฐกิจติดจอก็เลยไปพูดคุยกับเอเจนซี่นะคะผู้ที่มีหน้าที่ซื้อสื่อให้กับสินค้า และบริการที่อยากจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์ของกีฬา ซึ่งเขาบอกว่าณวันนี้ต้องเพิ่มความคุ้มค่าให้กับสินค้าเหล่านั้น และเราไปดูกันนะคะว่าความน่าสนใจของการเติบโต Sport Marketing จะเป็นอย่างไรกับรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ความเก่งกาจของนักกีฬาไทยที่ไปแสดงฝีมือในเวทีโลกที่พัฒนามากยิ่งขึ้นทำให้บรรดาธุรกิจต่างๆ ตื่นตัวที่จะหาแนวทางการทำการตลาดเพื่อขายสินค้าและบริการกันอย่างคึกคัก ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาผ่านการถ่ายทอดสดกีฬาแมตช์ต่างๆ หรือการทำกิจกรรมส่งเสริมการขายผ่านการทำอีเวนต์ เราได้มีโอกาสพูดคุยกับ CEO ของ IPG Media Brand เอเจนซี่ที่ดูแลลูกค้ายอด billing นับหมื่นล้านบาท บอกว่ากระแสของ Sport Marketing กำลังมาแรง แต่ในฐานะที่ปรึกษาในการตัดสินใจซื้อสื่อโฆษณา ก็ต้องพิจารณาถึงความคุ้มค่าของเม็ดเงินที่จะจ่าย ว่าจะสามารถตอบโจทย์ให้กับแบรนด์สินค้าของลูกค้ามากน้อยเพียงใด โดยส่วนใหญ่มักจะมาในรูปแบบของแพ็กเกจที่ไม่ใช่การซื้อสปอตโฆษณาเพียงอย่างเดียว แต่อาจมีทั้งการทำกิจกรรมอื่นๆ ควบคู่กัน เพื่อสร้างฐานแฟนคลับ รวมไปถึงการหันมาใช้วิธีผลิตเนื้อหาเอง เช่นการเป็นเจ้าของรายการโทรทัศน์ แทนการจ่ายเงินซื้อโฆษณาอีกด้วย
กีฬาเนี่ยส่วนใหญ่การซื้อมันจะเป็นคล้ายๆกับ sponsorship package เช่นมาในราคา 3 ล้าน 5 ล้าน 10 ล้าน จนถึง 50 ล้านอย่างเงี้ยเราก็จะวิเคราะห์ดูว่าโอเคในความคุ้มค่าของนอกจาก spot แล้วเนี่ยในแง่ของ branding เนี่ยมันมีมากกว่านั้นไหม นะครับอย่างเช่น ถ้าตัวอย่างลูกค้า Cerebos แบรนด์ซุปไก่อย่างเงี้ย ถ้าซื้อแพ็คที่เป็นกีฬาทั้งหลายเนี่ยเวลาพิธีกรก่อนเข้าถ่ายทอดสดขอบคุณแบรนด์เป็นพลังใจเชียร์ให้ มันก็จะพูดในแง่ของ branding ในพูดของในแง่ของ communication ที่ลูกค้าอยากพูด นะครับมันก็จะมีมากกว่าแค่รู้ spot ที่ลงไป อย่างเช่น Meet and Greet เจอกับโอ้โหนักกีฬาที่เราชื่นชอบ หรือแม้กระทั่งรายการกีฬาต่างประเทศสโมสรต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามมาทำตลาดในเอเชียนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็บอกแล้วว่าแนวโน้มของการโตของ Sport Marketing เนี่ยมันโตต่อเนื่องแน่นอน นะครับ เพราะว่า เนื้อหาของรายการกีฬาเนี่ย มันสร้าง engagement ได้ดีกว่า entertainment ในรูปแบบอื่นๆนะครับจากงานวิจัยของเราเองเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึง branded content ไม่เคยหนีดนตรีกับกีฬา นะครับที่เป็น activity ที่ engage คนได้มากนะครับ ดนตรีเนี่ยมันเป็นเรื่องของอารมณ์ กีฬาเนี่ยเป็นเรื่องของแฟนซึ่งมีความผูกพัน นะครับตั้งแต่ระดับ local ไปถึง international เพราะฉะนั้นมันจะโตขึ้นเรื่อยๆ และยิ่ง อะไรก็ตามที่เป็น ระดับชาติหรือ international เขาเริ่มทำตลาดกระจายกันทั่วโลกเนี่ยเราลงเป็นแฟนคลับกีฬาอะไรแล้วเราก็จะเป็นอยู่แบบนั้น แล้วก็ ยิ่ง รายการกีฬาทั้งหลายเริ่มทำการตลาดมากขึ้น เข้มข้นขึ้นนะครับ มันก็จะยิ่งสร้างความนิยมเพิ่มไปเรื่อยๆ อันนี้คิดว่ามันจะโตต่อไปเรื่อยๆ แน่นอนนะครับ ส่วนถ้ากลับมามองฝั่งลูกค้า ในเมื่อความนิยมมันไปเรื่อยๆ มูลค่าคุ้มค่าสิ่งที่เขาลงทุน มันก็ยังเป็นคอนเทนต์ที่ดีที่ช่วยเชื่อมแบรนด์ ไปสู่ลูกค้า และมี engagement มากกว่า entertainment ในรูปแบบอื่นๆ
อย่างไรก็ตามการแย่งชิงลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดที่ดุเดือดก็อาจทำให้เกิดฟองสบู่ในเม็ดเงินที่จะใช้จ่ายสำหรับการซื้อโฆษณาด้วยเช่นกัน เพราะเมื่อช่องต่างๆซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดมาในราคาที่สูง ก็ต้องขายโฆษณาแพงขึ้นตามไปด้วย
ถ้าเปรียบเทียบโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมโฆษณาเนี่ยจะโตอยู่ประมาณสักในช่วงที่เศรษฐกิจดีนะครับอยู่ประมาณสัก 10% นะครับ ในรายการกีฬาถ่ายทอดบางอย่างที่เจ้าของลิขสิทธิ์ไปประมูลกันมาในราคาที่น่ากลัวมากเนี่ยที่มากกว่าเดิมอยู่สัก 3-4 เท่าเนี่ย มันไม่ได้โตเงินในโฆษณาซึ่งโต 10% ไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ได้โตตามไป 4-5 เท่าแบบนั้นนะครับแล้วเงินที่ลูกค้าจะต้องลงทุนกับสื่อเนี่ย มันก็ยังอยู่ใกล้เคียงของเดิมบวกกับเงินที่โตขึ้น 10% แล้วแต่เพื่อให้ตาม media inflation เนี่ยก็ยังใกล้เคียงของเดิมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่ market leader จริงๆที่ต้องการการคู่แข่งหรือคิดว่า รายการนี้เหมาะกับแบรนด์มากๆเนี่ยเราก็อาจจะมองว่ามันไม่คุ้มค่าสำหรับลูกค้าและไม่ได้แนะนำนะครับก็เลยเป็นที่มาของการทำคอนเทนต์ต่างหากที่แยกออกไปหรือแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ย นอกจากถ่ายทอดสดแล้วเนี่ย สื่ออื่นๆเนี่ยซึ่งล้อมกรอบกีฬาอยู่อย่างเช่น ตื่นมาปุ๊บเราเช็คผลบอลกันยังไงดูกันยังไงอาจจะเป็นสื่อที่ค่อยๆย้ำเตือนลูกค้าเพิ่มเติมด้วยก็ได้ไม่ใช่แค่ต้องไปโฟกัสรายการกีฬาที่ต้องถ่ายทอดสดเป็นลิขสิทธิ์ที่แพงมากอย่างเดียว
ทิ้งท้ายกันด้วยข้อมูลเรื่องของการชิงพื้นที่ของบรรดาโลโก้สินค้าบนเสื้อผ้านักกีฬาที่ต้องบอกว่าดุเดือดไม่แพ้กัน อย่างเสื้อของนักกีฬาฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกระดับ top five นั้น เต็มจนถึงขนาดต้องเข้าคิวรอ ไม่สามารถแทรกโลโก้เพิ่มเข้าไปได้ แม้ว่าจะมีเงินพร้อมจ่ายกันในระดับหลายสิบล้านบาทก็ตาม แต่ถ้ารอไม่ไหวอาจจะเลือกออปชั่นเสริม ให้โลโก้ไปโชว์ที่ป้ายข้างสนามแข่งขัน หรือในการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลแต่ละแมตช์ผ่านช่องทางอื่นๆแทน Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน
และโดยประเทศไทยนะคะเพิ่งมาจุดกระแสเรื่องของกีฬาติดไม่กี่ปีมานี้นะคะจึงทำให้เราเองเนี่ยไม่ได้มีตลาดกลางนะคะหรือว่าราคากลางสำหรับการสนับสนุนทีมฟุตบอลหรือว่าทีมนักเตะหรือแม้แต่การแข่งขันประเภทอื่นๆนะคะอย่างชัดเจนมากนักค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการวิ่งชนเข้าหากันระหว่างสปอนเซอร์ผู้ที่ต้องการสนับสนุนกับบรรดาสโมสรต่างๆมากกว่าไม่ได้มีราคากลางเป็นกิจจลักษณะนะคะแต่เชื่อว่าถ้าผ่านไประยะเวลาหนึ่งนะคะพัฒนาการของเกมการกีฬาในบ้านเราที่เริ่มแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นมีผู้สนับสนุนที่อยากเข้ามาใช้ภาพลักษณ์ของกีฬาเพื่อสนับสนุนแบรนด์ตัวเองมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้องค์การโฆษณาเหล่านี้นะคะสามารถพัฒนาและยกระดับไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะมาต่อกันที่เรื่องของฟุตบอลยูโรปี 2016 บ้างนะคะช่วงนี้เชื่อว่าแฟนบอลหลายคนนะคะคงคึกคักทีเดียวแล้วก็รอลุ้นและเชียร์ทีมโปรดอยู่นะคะเพราะว่ากำลังจะเริ่มระเบิดแข่งกันแล้วในสัปดาห์หน้านะคะนอกเหนือจากรายได้จากการแข่งขันที่มหาศาลแล้วบรรดาทีมที่เป็นทีมชั้นนำนะคะในฟุตบอลยูโร 2016 ก็ยังสร้างรายได้ทางอื่นได้อีกมากมายทีเดียวแต่ว่าจะมากแค่ไหนไปติดตามกันได้จากรายงานค่ะ
ฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมกีฬาเพียงอย่างเดียว แต่คือธุรกิจที่สร้างรายได้มหาศาลให้ทีมฟุตบอล และคนในแวดวงลูกหนัง โดยรายได้มาจากหลายแหล่ง ทั้งค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดการแข่งขันทางโทรทัศน์ รายได้จากการขายสินค้าต่างๆ ค่าตั๋วและค่าสปอนเซอร์ นิตยสาร Forbes ระบุว่าในปีนี้ 20 ทีมฟุตบอลที่มีมูลค่าสูงสุดในโลก มีมูลค่าเฉลี่ยประมาณ 1,440 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยราว 51,000 ล้านบาท หรือสูงกว่าในปีที่แล้วประมาณ 24% สำหรับสโมสรที่มีมูลค่าสูงสุด 3 อันดับแรกได้แก่สโมสรเรอัล มาดริดหรือราชันชุดขาวจากสเปน ที่ครองแชมป์ฟุตบอลที่มีมูลค่าสูงสุดติดต่อกัน 4 ปีต่อเนื่อง และทำรายได้มากกว่าทีมฟุตบอลชั้นนำอื่นๆติดต่อกันถึง 11 ฤดูกาล สำหรับปีนี้สโมสรเรอัล มาดริดมีมูลค่าราว 3,650 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือมากกว่าปีที่แล้ว 12% ส่วนอันดับที่ 2 ก็คือบาร์เซโลนาหรือบาร์ซ่าจากแดนกระทิงดุเช่นกัน ที่มีมูลค่า 550 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือมากกว่าปีที่แล้ว 12% และมีแนวโน้มว่าอาจจะชิงแชมป์ทีมที่มีมูลค่าสูงที่สุดจากคู่แข่งร่วมชาติได้ เมื่อสนามเหย้าคัมป์นูที่กำลังปรับปรุงโฉมอยู่เสร็จสิ้นในอีก 5 ปีข้างหน้า ด้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรั้งตำแหน่งสโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่าสูงสุดในโลกอันดับ 3 โดยประเมินกันว่ามีมูลค่าอยู่ที่ 3,320 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือสูงกว่าปีที่แล้ว 7% และมีรายได้จากการดำเนินธุรกิจประมาณ 190 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในฤดูกาล 2014 ถึง 2015 และถือเป็นทีมฟุตบอลที่ทำกำไรได้มากที่สุดอีกด้วย เมื่อพูดถึงรายได้จากการขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดทางโทรทัศน์นั้น ฟุตบอลลีกสำคัญสำคัญในยุโรปทั้งพรีเมียร์ลีก ซีเรียอา ลาลิกา และบุนเดสลีกา ต่างมีวิธีการบริหารจัดการเงินส่วนนี้ต่างกัน แต่ก็มีเป้าหมายคือทำให้ลีกของตัวเอง แข่งขันกับลีกอื่นๆได้ และที่สำคัญต้องมีผลตอบแทนให้กับทีมที่เล่นได้ดีในเกมด้วย ซึ่งในส่วนของลาลิกาสเปนตั้งแต่ฤดูกาล 2016 ถึง 2017 เป็นต้นไป ได้อนุญาตให้แต่ละสโมสรสามารถเจรจาดีลของตัวเองได้ เมื่อย้อนดูในฤดูกาล 2014 ถึง 2015 พบว่าสโมสรบาร์เซโลนากวาดรายได้สูงที่สุดคือ 192 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รองลงมาคือเรอัล มาดริด อันดับ 3 เชลซี อันดับ 4 แมนเชสเตอร์ซิตี้ และอันดับ 5 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขณะที่ดีลสินค้าที่เป็นสปอนเซอร์ชุดกีฬา โฆษณาในสนามแข่งก็สร้างรายได้มหาศาลเช่นกัน โดยทีมที่กวาดรายได้ด้านนี้มากที่สุดคือเรอัล มาดริด 220 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รองลงมาคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บาเยิร์นมิวนิก เชลซี และอันดับ 5 ก็คืออาร์เซนอล แม้ว่ารายได้ของสโมสรฟุตบอลจะสูงมาก และถือว่าเป็นกีฬายอดนิยมของคนทั่วทุกมุมโลก แต่หากวัดกันที่ค่าตัวของนักกีฬาที่รวมทั้งเงินเดือน รายได้จากการแข่งขัน และค่าเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าแล้ว พบว่านักกีฬาที่มีค่าตัวสูงที่สุดในโลก กลับไม่ได้อยู่ในแวดวงลูกหนัง เพราะมีนักกีฬาฟุตบอลติดโผท็อป 10 นักกีฬาที่มีค่าตัวสูงสุดในโลกเพียง 2 คนเท่านั้น คืออันดับ 3 คริสเตียโน โรนัลโด นักฟุตบอลชาวโปรตุเกสสังกัดทีมเรอัล มาดริด เจ้าของค่าตัว 79 ล้าน6แสนดอลลาร์สหรัฐ และอันดับ 4 คือลิโอเนล Messi นักฟุตบอลชาวอาร์เจนตินา ปัจจุบันเล่นอยู่ในสโมสรบาร์เซโลนา มีค่าตัวรวม 73 ล้าน8แสนดอลลาร์สหรัฐ ส่วนนักกีฬาที่มีค่าตัวมากที่สุดในโลกก็คือฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์ นักชกชาวอเมริกัน ที่มีค่าตัวสูงถึง 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และรองลงมาคือแมนนี่ ปาเกียว นักมวยชาวฟิลิปปินส์ ค่าตัว 160 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และนี่ก็คือเม็ดเงินมหาศาลที่สะพัดในวงการกีฬาโลก Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน